ฆาตกรรมหมู่6ศพของเวียดนามเนี่ยตอนนี้ไปดังไกลถึงชายแดนใต้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องไปคุยกับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างนะครับเพราะว่าพี่ไชยยงค์เนี่ยก็อยู่ในแวดวงของความมั่นคงด้วยแล้วก็เกาะติดกับ BAN มาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้พี่ไชยยงค์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับพี่ไชยยงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผมไชยยงค์ครับ
พี่ไชยยงค์คดีฆาตกรรมเวียดนามที่กลางกรุงเทพเนี่ยมันดังไกลไปถึงชายแดนใต้เลยเหรอครับเขาวิเคราะห์กันว่ายังไงบ้างครับ
ก็ดังครับคดีนี้ครับดังกันตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนจนถึงเช้านี้นะครับ ที่สภากาแฟก็มีเรื่องหยิบเรื่องนี้ครับมาเป็นกับแกล้มในการทานอาหารเช้ากันอยู่นะครับวันนี้ครับ
ครับ
ครับคือหนึ่งนะครับถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับในฐานะที่โตมาจากนักข่าวสายอาชญากรรมนะครับ
อืม
ผมก็มองว่าเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการ ประทุษร้ายกันเองในกลุ่มนะครับ
ครับ
ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับแล้วก็มีปัญหาขัดแย้งกันก็คงจะมีการวางแผนครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ทะเลาะกันขัดแย้งกันในประเทศไทยแล้วก็จบด้วยการวางยาฆ่ากันตายอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่มันจะต้องมีการวางแผนครับตั้งแต่เรื่องของการรวมกลุ่มคนของการไปซื้อยาพิษนะครับ
ครับ
นะซึ่งยาพิษเนี่ยครับที่มันร้ายแรงขนาดนี้ครับเสียชีวิตทันทีนะครับนะโดยที่ ไม่มีการทุรนทุรายหรือเรียกให้ใครช่วยนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นไซยาไนด์นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในประเทศไทยครับของอย่างนี้หาไม่ยากนะครับไซยาไนด์นะครับเพราะเคยมีคดีอื่นๆหลายคดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ใช้ยาไซยาไนด์นะครับเป็นตัวที่ไปฆ่าคนกันนะครับ
อุ้ย ครับ อืม
แล้วก็ ถ้าให้ดีครับมันจะต้องเช็คไทม์ไลน์ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับมี ธุรกิจอะไรในประเทศไทยเพราะเท่าที่ผมเห็นนะครับแต่ละคนเดินทางเข้าประเทศไทยบ่อยมากนะครับ
อ่าครับ
เพราะนั้นนะครับคนกลุ่มนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวครับจะไม่เดินทางมาที่ประเทศที่เคยมาซ้ำๆๆๆอย่างนี้ครับ
อืม อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคนกลุ่มนี้มีอยู่สองเรื่องครับหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่มาทำธุรกิจสีเทานะครับ
อืม
สองครับเป็นกลุ่มที่เข้ามาทำธุรกิจ อื่นๆอาจจะไม่ใช่สีเทาก็ได้แล้วเกิดมีความขัดแย้งกันนะครับจนนำมาสู่การวางยาแล้วก็ฆ่าตายถึง6ศพนะครับ ต้องเช็คให้หมดนะครับว่าเขามากันทั้งหมดเนี่ยกี่คน
ครับ
นะครับแล้วคนที่อยู่ด้วยเนี่ยมีใครบ้างที่วันนี้ครับหายไปจากกลุ่มนะครับ
อืม
ตรงนี้นะครับในแนวทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยครับมันจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะคดีอาชญากรรมนะครับทุกคดีครับมีร่องรอยให้สืบค้นเหมือนกับที่เขาบอกว่าอาชญากรรมย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อด้วยในความสามารถของตำรวจนะครับเรื่องนี้ครับผมว่าไม่เกิน2 วันนะครับจะได้ตัวของผู้ที่ทำผิดถ้าไม่เดินทางออกนอกประเทศเสียก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีการเชื่อมโยงไป ถึงใครต่อใครอย่างน้อยครับ 3-4 คนที่ให้ความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับ
ครับคำถามต่อมาคือว่า ชาวเวียดนามเนี่ยที่เข้ามาทำธุรกิจโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้หรือว่าชายแดนภาคใต้เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนครับพี่ไชยยงค์
ภาคใต้เนี่ยครับ คนเวียดนามที่มาทำธุรกิจนะครับมีค่อนข้างน้อยนะครับผิดกับคนจีนนะครับ คนรัสเซียแล้วก็คนที่มาจากชาติตะวันตกนะครับมีเยอะกว่านะครับ เวียดนามเนี่ยครับที่เข้ามาค้าขายนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของอุตสาหกรรมนะครับหรือว่ามาเปิดห้างเปิดร้านอย่างนี้ครับคนเวียดนามค่อนข้างน้อยครับ คนในภาคใต้เนี่ยครับสัมผัสกับเวียดนามเรื่องที่เป็นประจำก็คือการนำเรือประมงมาคลาดหอยคลาดปลิงแล้วก็ถูกจับนะครับ
อืม ครับ
รวมทั้งในภาคใต้เองนะครับธุรกิจเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับที่ต่างชาติเข้ามาจะอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวครับนะ
อืม
ไม่มีธุรกิจที่ออกมาจากนอกเมืองท่องเที่ยวหรือเป็นเมืองที่มีการค้าการพาณิชย์อย่างเดียวนะครับเหมือนอย่างหาดใหญ่ครับจังหวัดสงขลานะครับจะเป็นพื้นที่ซึ่งจะไม่มีคนต่างชาตินะครับเข้ามาลงทุนไม่เหมือนกับภูเก็ตพังงาเกาะสมุยนะครับที่จะมีคนต่างชาติเนี่ยครับเข้ามาลงทุนในธุรกิจการท่องเที่ยวค่อนข้างมากครับ
ครับ อืมอ่ะอันนี้ก็ในส่วนประเด็นเวียดนามพี่ไชยยงค์ก็วิเคราะห์ในฐานะอดีตผู้สื่อข่าวอาชญากรรมที่คลุกคลีกับเรื่องแนวทางการสืบสวนสอบสวนมานะครับ